คุณกำลังติดตาม Movie Intrend กับก๊อปปี้บุษรินหยกพายพันธ์ทางช่อง MCOT1 ทีวีคิดบวก
เอาละครับคุณผู้ชมครับในช่วงที่ 2 ของ Movie Intrend ช่วงนี้นะฮะเราจะมาเจาะลึกกับภาพยนตร์เรื่องรัก 555 อย่าท้าก่อยนะฮะโดยภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะจะคุยกับคนอื่นไม่ได้เลยนะครับนอกจากผู้กำกับครับสวัสดีครับพี่ลงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
นะครับก็วันนี้คุยเรื่องรัก 555 อย่าท้าก่อยฮะ
ครับ
ที่มาที่ไปของเรื่องนี้โปรเจกต์นี้มาได้ยังไงฮะ
คือจริงๆแล้ว จิ๊บปกฉัตรเนี่ย
ครับ
พี่ส่วนตัวชอบจิ๊บปกฉัตรชอบในการแสดงชอบในการกล้าในการบ้าในการทำอะไรที่มันแปลกๆที่มันหลุดโลกเงี้ยอย่างมีอยู่ภาพยนตร์อยู่เรื่องหนึ่งที่เอาจิ๊บเป็นนางเอกชื่อเรื่องรัก
อ่าฮะ
ตัตซูฟุตเป็นภาพยนตร์เรื่องที่2เรื่องแรกเกาโกทโยมเรื่องที่2ตัตซูฟุตเรื่องที่3กระดึบและเรื่องนี้เรื่องที่4ของพี่นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่ทำเองที่เป็นคนกำกับและเขียนบทก็ตัตซูฟุตเนี่ยให้จิ๊บทำอะไรแบบหลุดๆแล้วมัน
ครับผม
คนดูก็ชอบอ่ะ
อืม
กระแสตอบรับดีประมาณ 4-5 ฉากที่ให้เขาทำอะไรหลุดๆก็เขาชอบก็เลยคิดงานว่า อยากเอาจิ๊บมาเล่นอีกเรื่องเป็นนางเอกเลยแต่เรื่องนี้จิ๊บต้องทำทั้งเรื่อง
อืม
ทำอะไรที่มันหลุดๆทั้งเรื่อง
ทั้งเรื่องเลย
ก็เลยเป็น ตอนแรกเนี่ยตอนที่เริ่มจดปากกาเขียนทีแรกเลยเนี่ย
เขียนพล็อตเรื่อง
เพราะเรื่องเนี่ยตั้งใจไว้แล้วว่าต้องเอาว่ายน้ำเนี่ยมาเกี่ยวพันกับเรื่องแน่นอน
อ่าฮะทำไม
แต่ไม่ถึงขนาดว่ายน้ำกับทั้งเรื่องไม่ใช่งั้นนะเป็นแกนเรื่องเท่านั้นเอง
ต้องว่ายน้ำ อ่าฮะ อ่า
แต่ถึงกับว่าพี่เคยดูหนังเรื่องชักกะเยอร์ดรีมทรีม
ครับ อ่าฮะ
ชักกะเยอร์เป็นกีฬาที่กระจอกมากที่ไม่มีใครสนใจหรอกมีงานวัดแถวต่างจังหวัดนะถึงจะมีการเล่นกันทิ้ง
ใช่ อือฮึ
แต่จริงๆแล้วไม่มีใครเล่นกันหรอกแต่เขาเอามาเป็นยิ่งใหญ่ได้
อืม เออ
ก็เลยมีความคิดว่ากีฬาอะไรที่คนไทยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ใช่ไม่ค่อยชอบ
อืม ไม่ค่อยนิยม
ไม่รู้จักดูอ่ะไม่ค่อยดู
อ่า
ถ้าไม่มีซีเกมถ้าไม่มีโอลิมปิกก็จะไม่ได้ดูอ่ะ
ถูกต้อง
ก็คือว่ายน้ำก็เลยหยิบว่ายน้ำขึ้นมาพล็อตเรื่องแล้วเอาจิ๊บปกฉัตรมาเล่นอะไรที่มันหลุด
ว่ายน้ำก็เลยหยิบว่ายน้ำพล็อต อือฮึ
ก็ ชื่อเขียนตอนจดปากกาครั้งแรกเนี่ยนึกหน้าจิ๊บปกฉัตรไว้แล้วก็เขียนชื่อเรื่องอะไรดีวะอ๋อยอดหญิงชิงหมาเกิด ไอ้จิ๊บ
<laughs> โอ้โห
นี่คือชื่อแรก
ชื่อแรก
นี่ตอนนี้เปลี่ยนมา4ชื่อแล้ว
อ่าฮะ
ชื่อแรกคือเขียนเสร็จเรียบร้อยพอในขณะที่ยอดหญิงชิงหมาเกิดเนี่ยรู้อยู่แล้วว่า มัน on air ไม่ได้หรอก
ครับ
มันองค์กรสตรีจะต้องมากระทืบหน้าพี่
โดนด่าแน่ๆ อ่าฮะ
อย่างแน่นอนก็เขียนเป็นไกด์ไว้เฉยๆเข้าใจอยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
อ่า ครับแล้วชื่อที่สองที่สามนะ
ชื่อที่สองก็คือในเรื่องเนี่ยจิ๊บเนี่ยเป็นคนไทยชื่อพิมพ์ชนกพิมพ์ชนกคือชื่อลูกสาวพี่ยืมเข้ามาพิมพ์ชนกชื่อเล่นชื่อพิมพ์
อ๋อ อ๋อครับครับ อือฮึ
คราวนี้โค้ชเนี่ยมันเรียกไม่ได้
อืม
คำว่าพิมพ์เนี่ยมันพูดไม่เป็นเพราะว่าเป็นคนญี่ปุ่นโค้ชเป็นคนญี่ปุ่นไง
มัน อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ก็พูดไม่เป็นก็พิมพ์ปิมพิมพ์ลิงพิมพ์ติงพิมพ์กิงอะไรเงี้ยเล่นไม่ได้สิก็เลยผมขอเรียกคุณว่ามิชิโกะได้ไหม
อ่าฮะ
ก็เลยกลายเป็นมิชิโกะ
อ๋อ
ชื่อที่สองคือมิชิโกะลุยดะ
อ๋อ
มิ
มิชิโกะลุยดะ
ชิโกะลุยดะนะชื่อที่สอง
อ่าฮะ
ก็ยังไม่ตกผลึก ก็เป็นชื่อที่สามเปลี่ยนเป็นมิชิโกะลุยดะมันออกมันบ้านนอกบ้านนอกไปหน่อยเว้ยเชยเชยไปหน่อย
อืมอืมมันดูแบบ
มิชิโกะโกะสตอรี่
อ่าฮะเป็นชื่อที่สามอือฮึ
เรื่องชื่อที่สามจ้ะ ชื่อที่สามมิชิโกะโกะสตอรี่ก็มันก็ไม่เล่าอะไรเลยอ่ะ
อ่าฮะ
ก็เลยเป็นฮ่าฮ่าฮ่าอย่าท้าก่อย
แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับว่ายน้ำครับพี่ลงครับ
ฮะว่ายก็ว่ายน้ำเนี่ยก็ต่างตอนแรกที่พี่บอกไงว่ามันเอาเรื่องว่ายน้ำเนี่ยมาเป็นแกนของเรื่องเท่านั้นเองเพราะว่านางเอกเนี่ยมันเป็นนักว่ายน้ำที่ไม่ได้เรื่องเป็นนักว่ายน้ำที่แพ้เขาอะ
ครับ อ่าฮะ แล้วก๋อยก๋อยนี่คือใครครับ
ทุกคนก็จะคิดว่าอย่าท้าก่อยเนี่ยคือ
ก๋อยเป็นนางเอก
อย่าไปท้ามันนะไอ้ก่อยเนี่ยหรืออีก่อยเนี่ยอย่าไปท้ามันนะ
อ่า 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 ใช่ฮะ
ไม่ใช่ความหมายไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วจริงๆความหมายเป็นไงฮะ
ก็จริงๆแล้วไม่ได้บอกเราอยากให้ไปดูในหนังแต่ว่าอันนี้เพื่อรายการก็เลยบอกซะหน่อยหนึ่ง
ครับ
คืออย่าท้าก่อยเนี่ยจริงๆแล้วโค้ชเนี่ยมันพูดไม่ชัด
อ่าฮะ
มันบอกว่าอย่าท้อถอยแต่ครั้นี้มันพูดไม่ชัดมันก็อย่าท้าก่อย โอ้โหฮามากเลย
เฮ้ยสุดยอดพี่
ใช่ไหมมันไม่ใช่ความหมายของ
สุดยอดพี่
บางคนฟังทีแรกก็คิดว่า อย่าท้าก่อยคืออย่าไปท้ามันให้ก่อยอ่ะ
จะผมคิดอย่างนั้นจริงๆผมนึกว่านางเอกชื่อก๋อย
อ้าวหนังมันต้องมีอะไรไงถ้าเกิดมันไม่มีอะไรแล้วมันก็ดูแล้วเข้าใจเลยมันก็
เออ เออคำนี้นี่เป็นคำที่จับตาไว้นะคุณผู้ชมครับจะเป็นคำที่ฮิต
เบาไป อีก 3 วันคำนี้จะดังมากเลยอย่าท้าก่อย
จะฮิตมากจะฮิตมาก <laughs> พูดถึงพล็อตเรื่องหน่อยครับเมื่อกี้เล่าไปพอสมควรแล้ว
คือนางเอกเนี่ยมันมีอะไรที่มันเป็นอะไรที่ไม่เก่งอ่ะ
อือฮึ
แต่ว่ามันต้องการเงินอย่างเดียวมันไม่ต้องการชัยชนะมันไม่ต้องการโด่งดังมันไม่ต้องการอะไรมันต้องการเงินอย่างเดียว
ครับ อยากได้เงินอย่างเดียวทำทุกอย่างเลยเพื่อได้เงิน
อยากได้เงินอย่างเดียว เพื่อได้เงินเพราะว่า
ว่ายน้ำเป็น
มันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่มันเป็นลูคีเมียไงมันต้องใช้เงินอะใช้เงินทุกวันอะใช้เงินเอาไปจ่ายธนาคารจ่ายโรงพยาบาลทุกวันทุกวัน
อือฮึ อืม โรงพยาบาล ต้องซื้อยาซื้ออะไร
มันต้องการเงินอะมันก็เลยทำมันก็ไปแข่งก็แพ้เขาก็ไม่ได้แล้วทำไงดีวะต้องไปหาโค้ชมันแพ้ถึงขนาดไหนรู้ป่ะ
อืม ยังไงฮะ
มันแพ้ถึงขนาดกระโดดพร้อมกันเนี่ยจ้ำแล้วก็จ้ำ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 เนี่ยมันถึงฝั่งแตะฝั่งเนี่ย เพื่อนที่แข่งกับมันเช็ดตัวแห้งแล้วอะ มันแพ้ถึงขนาดนั้นอะ
<laughs> อย่าว่ายดีกว่าไหมครับ
อย่าว่าดีกว่าเพราะมันก็เลยต้องหาโค้ชไงแต่ว่าโค้ชดีๆมันก็แพงไง
ครับอืม ใช่
แต่ว่ามันไปเจอโค้ชญี่ปุ่นชื่อฮายาโตะ
แล้วไปเจอโค้ชญี่ปุ่นได้ไงครับ อ่าฮะ อันนี้พี่ลงรับบทเองเลย
ฮายาโตะเป็นคนญี่ปุ่นไม่ใช่คนไทย
อ่าครับ
ฮายาโตะเนี่ย อดีตเคยเป็นนินจา
อือหือ
ฆ่าคน
อือหือ
ฆ่าทุกวันเลยฆ่าทุกวันเลยฆ่าเจอฆ่าขยับตัวปั๊บพวกตายแล้วปังเลือดไหลแล้วปังผู้เลือดไหลแล้วอะไรเงี้ย
โอ้โห
ก็เบื่อวงการนินจา
อ่าฮะ ครับ
ก็เลยหนีจากวงการนินจาด้วยการหนีจากวงการนินจาด้วยการว่ายน้ำจากเกาะฮอกไกโด
มา นะฮะ
มาโผล่ที่บางปู
พอเป็นนินจาก็แบบว่ายน้ำได้
มาโผล่ที่บางปู
มาโผล่บางปูเลยฮะ
โดยการติดอวนของ
อ๋อของชาวประมงอืมโหดมากเลยอ่ะนะฮะ
ชาวประมง ก็เลย ก็เลยต้องมาสอนเขา
แล้วตัวละครที่เป็นโค้ชเนี่ยหรือว่าที่พี่ลงรับบทเนี่ยมี behind the scene อะไรไหมฮะ
เขามีตลอด
นะฮะ
ม
มี
ีคือ อดีตอ่ะมันเป็นอดีตที
อือหือ่
คือแหมไม่อยากเล่าตอนนี้เล่าตอนนี้แล้วมัน เมียเราเสือกมาเป็นแบบเดียวกับเพื่อนมันน่ะ
อ่าฮะ
จริงๆแล้วไม่อยากสอนไง
อ๋อ
เพราะสอนไม่เป็นเพราะไม่ใช่นักว่ายน้ำ
อ๋อ อ๋ออ๋อก็แต่ว่าเราสงสารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็เลยต้องดูแลน้องพิมพ์ในเรื่องด้วย
อืม อืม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  อืม ใช่ใช่
นะครับพูดถึงแขกรับเชิญหน่อยครับพี่โกติมารับ
เอาเรื่องนี้ขอให้ดูโกติมีประมาณ10 นาที2 ฉาก10 นาทีเต็มๆเลย
เด็ดๆเลย
แล้วฉากโกตินี่แบบฮาไม่หยุดฮาตลอดเลยฮาแบบฮาไปเรื่อยๆฮ่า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 จนจบสุดท้ายเลย
แล้วฮะ
จน10 นาทีของโก้อะ
โกนี่เน้นๆเลย
เฉพาะหน้ามันก็ มันแต่งแบบไอ้เนี่ยบางจะเก่งอ่ะ
อ่าอ่า
มันแต่งแบบบางจะเก่ง
เออนึกออกเออแล้วให้พี่โกมาทำไอยพี่โกติมาทำอะไรในเรื่องอะครับ
แต่งหน้าแบบนั้นอ่ะ เข้ามาเป็นหมอจีนหมอกระดูก
อ๋อ
หมอกระดูกนะนางเอกมันซ้อมแล้วกระดูกมันหัก
อ๋อก็เลยต้องไปหาหมอ
หาหมอ
อะไรอย่างนี้แต่ว่าจะฮายังไงต้องไปดูในโรงภาพยนตร์เอาเอง
แล้วก็เป็นหมอจีน คืออธิบายไม่ถูกอ่ะ
อ่าฮะ
ต้องไปดูเขาเอง
นะครับ มีฉากไหนที่พี่ลงกำกับเองรวมถึงต้องเล่นเองด้วยในบางฉากเนี่ยนะฮะ
ก็กำกับเองทุกฉากแหละอาจจะว่าอินเสิร์ตนิดหนึ่งก็ต้องกำกับเอง
อ่าฮะอ่าฮะ
คือเป็นผู้กำกับแล้วทิ้งฉากหนึ่งแล้วเฮ้ยมึงทำให้กูหน่อยไม่ได้นะ
ใช่ครับ
ไม่ได้เลยนะ
หมายถึงว่าเล่นเองบางฉากนั่นนะฮะ
เล่นเองก็ทุกเรื่องพี่ก็เล่นเองทุกเรื่อง
ใช่ครับ
คือเป็นไม่ใช่เป็นผู้กำกับที่กำกับอย่างเดียวเป็นผู้กำกับที่และเป็นนักแสดงด้วย
เราก็ต้องดูเองได้
บางฉากเนี่ย เราอาจจะดูเราขัดตาเวลาเรามันเป็นหนังหรืออะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้ยอมรับว่าเล่นดีแต่3เรื่องแรกเนี่ยบางทีเนี่ย
อืม อืม
เราเล่นไปเนี่ยไอเด็กที่มันนั่งดูมอนิเตอร์เนี่ยเฮ้ยถ้าไม่ดีต้องบอกเลยนะเด็กบางคนมันไม่กล้าโอ้ดีแล้วพี่ลงดีโอเคพี่ลงเล่นดีมาก
อืม อ๋อ อ๋อ
พอเราไปดูตัวเองหมาไม่แดก
มันยังไม่ใช่
มันยังไม่ใช่เราต้องเล่นใหม่อะไรแต่อะไรเด็กมันเกรงใจไง
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่เราก็บอกเฮ้ยเกรงใจไม่ได้ถ้าพี่พลาดอะไรต้องบอกเลย
อ่าฮะอ่า
เพราะบางฉากพี่มานั่งมอนิเตอร์ไม่ได้ไง
อืม
พี่ก็ต้องไปเล่นเอง
อืมอืม
แล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องกลับมามันจะช้าตรงนี้แหละ
อืม
แต่ถ้าเกิดคนอื่นเล่นแล้วพี่ดั้งดูมอนิเตอร์พี่
แต่เรื่องนี้ตอนเรื่องนี้โอเคเล่น happy พอใจในบท
เรื่องนี้มีความรู้สึกว่าพอใจเพราะว่ามันเล่นยากมากไม่ใช่คนไทยอ่ะ
อืม
พี่ต้องจ้างคนญี่ปุ่นมาสอนภาษาไทยเข้าใจไหม
อืม
จ้างคนญี่ปุ่นมาสอนภาษาไทยพี่เข้าใจไหม
โอเคครับยังไงฮะ
ภาษาไทยเราพูดเนี่ยมันพูดชัดอยู่แล้วไง
เราพูดชัดอยู่แล้วเราเป็นคนไทย
แต่ว่า ผมจะกินข้าวคนญี่ปุ่นมันพูดกันยังไงอ่ะ
อ่า
พูดเป็นภาษาไทยอ่ะ
อ่าฮะ
ปุ่มจากกินอย่าท้าก่อยนี่มันก็พูดนะ
เอาละ
อย่าท้าก่อย พี่ก็เลยโอ้ยอย่าท้าก่อยอย่าท้อถอย
เฮ้ยผมชอบอย่าทักก่อย
อย่าท้อถอย
ครับครับโอเคฉากไหนกำกับยากสุดครับ
ฉากที่มันมีคนเป็นประมาณ500-600 คนอ่ะ
ครับ
มันใช้เอ็กต้าเยอะไงไม่เคยใช้เอ็กต้าเยอะขนาดนี้เลย
โอ้ต้องอย่างนี้เลยฮะ
แต่ก่อนเล่นถ่ายเรื่องตัดสู้ฟุตมันก็เอ็กต้าเต็มที่ไม่เกิน40 คน
ตัดสู้ฟุตนี่ มีสู้กันด้วยนะ
สู้มีชูเป็นคนจีนเลยหนังจีนเลยแบบเจียวจิงจือแบบเฉินหลงเลย
มีถล่มกันด้วยอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าเป็นเรื่องเกิดขึ้นในเมืองจีนอ่ะไม่ใช่เกิดในเมืองไทยอ่ะแต่ว่ามันก็ไม่ตั้มก็แค่40-50 คนไง
แล้วนี่400-500 คนนี่ฉาก
600 คนน่ะ
600 คนฉากไหนฮะ
ฉากมันอยู่ในสระว่ายน้ำอ่ะ
ครับอืม
ก็มัน ต้องถ่ายอันนี้ก่อนแล้วไปถ่ายข้ามไปอันนี้แล้วไปถ่ายอันนี้แล้วย้อนกลับมาถ่ายอันนี้มัน
อืม
แต่ว่า ทีมงานมันต้องวางให้เป็นเรียบร้อยก่อน
อืม
เป็น เขาเรียกอะไร storyboard ไปก่อนเลย storyboard เป็นเรื่องเป็นราวเป็นชัดๆก่อนเลยแล้วเรายก
ครับ
storyboard มาวางแล้วก็ถ่ายตาม storyboard มันก็ง่าย
อืมนะฮะก็เป็นฉากที่น่าจะเป็นฉากที่จะน่าจะเป็นใกล้ๆไคลแม็กซ์ของเรื่องใช่ไหมฮะ
ยากและอย่างแล้วฉากที่จิ๊บกับ
สาระ
ไม่ใช่จิ๊บกับ
อืมน้องแจง
น้องแจงแข่งกันเนี่ยมันก็
อ่าฮะ
ต้องยากเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่ามันต้องทำให้ทั้งสองว่ายแตะฝั่งพร้อมกันเลยแล้วมันว่ายตีคู่กันมาเนี่ยขนานก็ดีถ่ายตรง
อ่าฮะ อืม จิ๊บ
เข้าเฟรมก็ต้องคู่กันคู่กันคู่กันแล้วถ่ายขนานก็ต้องคู่กันเป็นภาพ
ก็ต้องมาด้วยอะไรด้วย
slow จ้ำ
โป๊ะ
ปัง ตังเสียงมันก้องๆในโรงหนังอะ
อ่า
ตังแล้ว stroke มันต้องพร้อมกันอะ stroke มันต้องพร้อมกันแล้วพอแตะจึงเนี่ยให้มองไม่ออกเลยว่าใครชนะ
อ่าฮะ โอ้โห
ทั้งที่เรา slow อยู่นะเนี่ย
อ่าฮะ
แต่เรามองไม่ออกว่าใครชนะ
เออ
มันต้องอย่างนั้นไง
มันต้องทำได้ขนาดนั้น
มันต้องทำงานแล้วก็ทำออกมา
จิ๊บกับแจงนี่ว่ายจริงไหมฮะมีตัวแสดงขนาดนั้น
ไม่ตัวแสดงไม่มีเพราะว่าสองคนนี้มันเป็นนักว่ายน้ำจริงๆ คือจิ๊บเนี่ยมันติดเขตแล้วนะก่อนที่มันเป็นดาราเนี่ย
อ๋อ อืม
มันติดตัวเขตแล้วนะ
อือหือ
จิ๊บอะมันโตขึ้นมาจากการว่ายน้ำนะจิ๊บอะ
อืม
แล้วส่วนแจงก็เป็นนักว่ายน้ำที่ตามพี่มา หาไม่ได้แล้วอะพี่หาดาราที่มันว่ายน้ำแบบจิ๊บไม่ได้แล้วอะ
อืม
เพราะแจงเนี่ยมันตามพี่สาวมันมาเที่ยวกองมาอะไรเงี้ยมาเวลา
อืม
casting นักแสดงมา fitting มาอะไรเงี้ยแจงก็ตามพี่สาวมาแต่พี่ไม่ได้มองมันเลย
อืม
พี่ก็เอาดารามา casting มาอะไรเงี้ยมันก็ว่ายแล้วก็จมบางคนว่ายแบบ
อืม <laughs>
มวยวัดอะ
เออเออ
ว่ายแบบกระจอกมากเลยอะมันสู้จิ๊บไม่ได้เนี่ย
อืม
ผมก็เขาไม่มีใครแล้วหาไม่ได้รู้ทำยังไงดีว่าตัวแอนนามันไม่ได้เนี่ย
เออ
ก็ ไอ้หนูลอง acting ให้อาดูซิมันก็ลอง acting ไอ้แจงนั่งหน้ากดโกรธเฮ้ยมันเล่นดีเว้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไอ้แจงลองว่ายน้ำได้ไหมหนูเป็นนักว่ายน้ำค่ะ
<laughs> เข้าทางเลย
เอาเลยเฮ้ยเริ่มดีแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วไปเลยพาขับรถพาไปที่สระเลยไอ้แจงเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยไปลุยให้อาดูเลย
อ่าฮะ
อุ้ยมันว่ายเก่งกว่าจิ๊บอีกอะ
<laughs>
เอาแจงเลย
โอ้โหก็เลยได้ตัวละครทั้งพี่ทั้งน้องเลยมาสู้
ตัวนี้มันสำคัญมากใช่มันสำคัญมากอะมันไม่ใช่ กระจอกกระจอกนะคือการแข่งครั้งสุดท้ายนี่คือการแข่งผูกขาว่ายไง
ครับ
แล้วมันมี Guinness World Record มันมาลงบันทึกด้วยไงมันเป็นงานใหญ่ไงแล้วแจในเรื่องเนี่ยตัวร้ายในเรื่องมันต้องการมีชื่ออยู่ใน
อืม อืม
Guinness World
อืมนะฮะก็เลยได้น้องแจนเนี่ยมาเล่นเป็นแอนนาในเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
นะครับนะก็
แต่ในเรื่องเขาไม่เป็นพี่น้องกันนะ
อ่าฮะ
แต่หน้าเขาไม่เหมือนกันเวลาสัมภาษณ์หน้าเขาจะเหมือนกันแต่จริงๆแล้วพี่ไปทำหน้าใหม่
อ๋อ
ไปทำเขี้ยวไปกัดสีหน้าแล้วไปทำสีผมแล้วผมโปดลงไม่ให้เห็นหน้าผากโหนกถ้าเห็นหน้าผากโหนกหน้ามันจะเหมือนกัน
อ่าฮะ ฮะ อ๋อนะก็มีการ make up
รายการอะไรเนี่ย
Movie Intrend ครับ
โอ้คุยตั้งนานไม่รู้เรื่อง
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณพี่ลงมากเลยครับ <laughs> สุดท้ายแล้วมาให้ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยครับ
ก็ใครที่ชอบหนังผมนะผมเคยพูดมาบ่อยแล้วว่า ทำหนังตลกสักเรื่องหนึ่งเนี่ยไม่ต้องมีสาระไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ตลกอย่างเดียวเลยตลกอย่างเดียวเลย
อืม
แต่ผมมาคิดได้ว่าอันนั้นคือผิด
อืม
อันนั้นคือผิด คือจริงๆแล้วถ้าหนังคุณต้องการให้หนังคุณตลก แต่หนังคุณไม่มีเส้นอะไรเลยผมเคยพูดนะบอกถ้าอยากดูตลกก็ไปดูสารคดีถ้าอยากดูสาระก็ไปดูสารคดีสิ
อืม
อันนี้หนังผมตลกผมต้องการใส่ตลกอย่างเดียวเลย
อืม
ไม่ได้
ครับ
มาวันนี้เราก็ต้องเลยมีเส้นอะไรที่มันไม่ใช่ตลกอย่างเดียวมันมีทั้งบาง
มีสอดแทรกสาระไปด้วยแนวคิด
สาระ สอดแทรกสาระมีแนวคิดว่าคุณทำอย่างนี้แล้วมันจะผิดคุณทำอย่างนี้แล้วความรักมันจะเกิดขึ้นคุณทำอย่างนี้แล้วมันจะได้
อืม
ซึ้งใจจาก
อืม
คนตรงข้าม
อืม
มันจะได้น้ำเรียกน้ำตาออกมาอะไรเงี้ยบางทีแล้วเรื่องเนี้ยมัน ผมมาใส่อย่างเรื่องแบบนี้มาในหนัง
อืม
ให้เต็มหมดไม่ใช่ดูหนังตลกแล้วได้แค่ตลกอย่างเดียว
อืม
ตลกได้แน่ๆ
ครับผม
ได้แน่ๆแต่ว่าได้อย่างอื่นอีก
มี มีวิธีคิดอะไรดีๆกลับไปด้วย
มีวิธีกันอย่างเรื่องเนี้ยมันมีเส้นรักอยู่3เส้นที่แบบ ได้แน่ๆ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นแล้วก็ไปดูผมรับประกันว่า เรื่องหนึ่ง โกทโยมเรื่องสองต้องดีกว่าเรื่องหนึ่งอย่างแน่นอนที่ผมเคยพูดนะ
ครับ
ตันซูฟุตดีกว่า รายได้ก็ดีกว่า
อ่า ครับ
เรื่องสาม ต้องดีกว่าเรื่องหนึ่งกับเรื่องสอง
อ่าฮะ
กระดึบ
กระดึบ
ถึงว่าในโรงจะรายได้ไม่ดีเท่าที่ควร แต่เด็กยัง เจอคนนะเจอพ่อนะอุ้ยลูกผมดูกันดึบเปิดทุกวันจนผมจำได้ธีรชัยใช่ไหมเนี่ย ดูจนแบบเด็กดูจนแบบไม่รู้จะ
หลาน
แผ่นเปื่อยอ่ะ
หลานผมดูชอบดูกระดึบมากแล้วเปิดหลายแผ่นได้หลายรอบมาก
แผ่นเปื่อย ใช่ ใช่ดูจนพ่อต้องไปซื้อแผ่นใหม่มาให้มัน
นะฮะ อ่า
อันนั้นเป็นความภูมิใจแล้วเรื่องนี้ผมรับประกันได้ว่าไม่แพ้1และ2และ3
ครับ ครับผมนะฮะนี่คือภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดนะฮะงานจากผู้กำกับพี่จตุรงค์นั่นเองนะครับนะฮะรัก555 อย่าท้าก่อย
อย่าท้าก่อยแต่ถ้าเรียกยาวก็ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าท้าก่อย
นะครับอย่าท้าก่อย
อย่าท้าก่อย
<laughs> ชอบมากเลยวันนี้ขอบคุณพี่ลงครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราเบรกกันครู่หนึ่งฮะช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆใน Movie Intrend ครับ